โลดแล่นบนเส้นทางนักข่าวและเติบโตอย่างก้าวกระโดดสำหรับไอซ์สารวัตรผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายข่าวสถานีโทรทัศน์ช่องแปดพร้อมควบตำแหน่งผู้ประกาศข่าวรายการลุยชนข่าวล่าสุดได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการแย่งซีนทาง ยูทูบ ช่องแปดพร้อมตอบประเด็นรวยอู้ฟู่มีบ้านหลักสิบล้านและอัปเดตสถานะหัวใจตอนนี้โสดหรือเปล่า เรื่องบ้านสิบล้านไอซ์ชี้แจงว่ามันคือน้ำพักน้ำแรงก็ไม่ได้อู้ฟู่ขนาดนั้นก็บ้านยังผ่อนอยู่แต่เราก็มีกำลังมากขึ้นในการที่เราจะต้องขยับขยายชีวิตเราครับส่วนเรื่องความรักยังไม่มีแฟนไอซ์ค่อนข้างที่จะปิดเรื่องนี้เพราะเรารู้สึกอยากทุ่มเทกับงานคือถ้าเรามีแฟนหรือคนรู้ใจมันอาจจะต้องมีวันหยุดอย่างนี้ครับไอซ์อาจจะไปทำเรื่องชีวิตตัวเองไม่ได้ไปทำอะไรที่เราชอบไม่ได้ สเปคสาวที่ชอบก็ขอคนที่คุยแล้วถูกใจเข้าใจรู้เรื่องไม่ค่อยมีเรื่องสเปคหน้าตาส่วนสูงผมยาวผมสั้นไม่มีเลยครับและส่วนใหญ่ปัญหาที่มีคือคุยแล้วเขาไม่เข้าใจเราครับโลดแล่นบนเส้นทางนักข่าวและเติบโตอย่างก้าวกระโดดสำหรับไอซ์สารวัตรผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายข่าวสถานีโทรทัศน์ช่องแปดพร้อมควบตำแหน่งผู้ประกาศข่าวรายการลุยชนข่าวล่าสุดได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการแย่งซีนทาง ยูทูบ ช่องแปดพร้อมตอบประเด็นรวยอู้ฟู่มีบ้านหลักสิบล้านและอัปเดตสถานะหัวใจตอนนี้โสดหรือเปล่า เรื่องบ้านสิบล้านไอซ์ชี้แจงว่ามันคือน้ำพักน้ำแรงก็ไม่ได้อู้ฟู่ขนาดนั้นก็บ้านยังผ่อนอยู่แต่เราก็มีกำลังมากขึ้นในการที่เราจะต้องขยับขยายชีวิตเราครับส่วนเรื่องความรักยังไม่มีแฟนไอซ์ค่อนข้างที่จะปิดเรื่องนี้เพราะเรารู้สึกอยากทุ่มเทกับงานคือถ้าเรามีแฟนหรือคนรู้ใจมันอาจจะต้องมีวันหยุดอย่างนี้ครับไอซ์อาจจะไปทำเรื่องชีวิตตัวเองไม่ได้ไปทำอะไรที่เราชอบไม่ได้ สเปคสาวที่ชอบก็ขอคนที่คุยแล้วถูกใจเข้าใจรู้เรื่องไม่ค่อยมีเรื่องสเปคหน้าตาส่วนสูงผมยาวผมสั้นไม่มีเลยครับและส่วนใหญ่ปัญหาที่มีคือคุยแล้วเขาไม่เข้าใจเราครับ